พระอรหันต์ลืมได้หรือไม่ ก็มีสองส่วนด้วยกันสิ่งที่ลืมได้ก็มี และสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็มี สิ่งที่ลืมได้คืออะไร ก็คือบุคคลชื่อสถานที่ต่างๆ อันนี้มันเป็นสัญญา เรียกว่าสัญญานิจจา เจริญได้เสื่อมได้ ส่วนที่ไม่มีวันลืมสำหรับพระอรหันต์ก็คือสัจธรรม คืออริยสัจสี่ไตรลักษณ์ อันนี้ที่ว่าไม่มีวันลืม เป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในใจ ไม่ได้อยู่ที่ขันธ์ไม่ได้อยู่ที่สัญญา ฉะนั้นพระอรหันต์นี้จะไม่ทำบาปโดยเด็ดขาด ท่านรู้ว่าอะไรเป็นสุขอะไรเป็นทุกข์ อะไรที่ควรทำอะไรไม่ควรทำ สิ่งที่ท่านทำไปอาจในสายตาของคนทางโลก อาจจะคิดว่าผิด แต่ทางธรรมนี้จิตใจท่านไม่ได้ทุกข์กับมัน ไม่ได้มีอะไรกับมัน ท่านทำด้วยกิริยาด้วยความเมตตา อย่างที่พระพุทธเจ้า เคยให้ พระชายาตอนที่ไปเยี่ยมโอบกอด เพราะท่านเห็นใจเขา แต่ตัวพระพุทธเจ้าเองนี้ไม่มีความรู้สึกอะไรทั้งสิ้น ก็ขอฝากไว้ ให้ท่านพิจารณา ว่าคนเรานี้ ระดับจิตไม่เหมือนกัน งั้นดูจิตของเราเถิดอย่าไปยุ่งกับจิตใจของคนอื่นเลย ถ้าอะไรทำแล้วเราทุกข์อย่าทำโดยเด็ดขาด สาธุสาธุ